สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 นะครับ ขออนุญาตรีวิว ขายสินค้านะครับ อันนี้เป็นดาบนะครับ เป็นดาบทำขึ้นจากเหล็กแหนบชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งจากบ่อน้ำมันนะครับ คมจะยาว 19 นิ้วนะครับ คมยาว 19 นิ้วครับ ตัวเลขสวยครับ ความกว้างจะ 1 นิ้วครึ่งนะครับ 1.5 ครับ ด้ามเราจะใส่ปลอกสแตนเลสให้นะครับ ใส่หมุดให้นะครับ สันหนา 5 มิลพอดีครับ ด้ามไม้ประดู่ครับ ไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะครับ ยาว 9 นิ้วครับ ท่านใดสนใจ พกพาไปไร่ไปสวนตัดกิ่งไม้นะครับ เป็นดาบยาว 19 นิ้วครับ ครับ คมครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้หนึ่งอันนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือครับ ท่านใดสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวจะลงราคาลงเบอร์โทรให้นะครับ เรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ครับ ยาว 19 นิ้วครับ สันหนา 5 มิลครับ โทรมาได้เลยครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ขอบคุณครับ